นุ่นเคยเป็นเด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะ คนที่เคยมีความมั่นใจในตัวเองมากๆ เพราะคิดว่าชีวิตของเราดี เราหน้าตาไม่ได้แย่ ก็เลยใช้ชีวิตแบบสุดมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรียนไปเที่ยวทำงานไปเที่ยว วนลูปชีวิตตัวเองแบบนี้ค่ะ โดยที่ไม่เคยดูแลแล้วก็สนใจสุขภาพของตัวเองเลย เพราะคิดว่าตัวเราเองอายุยังน้อย เรายังไม่ต้องดูแลตัวเองมากก็ได้ จนวันหนึ่งค่ะ เมื่ออายุของเราเข้าเลขสามความมั่นใจในตัวเองของเราเริ่มหายไป เพราะจากการที่เราไม่เคยดูแลตัวเองสะสมมาหลาย ๆ ปี มันเริ่มส่งผล ใบหน้าของนุ่นเริ่มมีปัญหาแบบนี้ค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสิว ริ้วรอย ความหมองคล้ำ หน้าแห้ง แต่งหน้าไม่ติด นั่นคือจุดที่ทำให้นุ่นเริ่มมาคิดกับตัวเอง ว่ามันจะมีอะไรที่ช่วยเราได้ มากกว่าการเข้าเข้าออกออกตามคลินิกรักษาผิวหน้า หรือจะมีอะไรที่จะช่วยเราบำรุงจากภายในได้บ้าง แต่วันหนึ่งค่ะ มีรุ่นพี่ท่านหนึ่งได้แนะนำให้นุ่นลองกินบูมคอลลาเจนพลัสต้องบอกเลยว่าแบบแรกที่คิดเลยคือไม่เอา เรารู้สึกว่ามันเป็นของที่คนมีอายุเขากินกันขอโทษนะคะ เพราะเราเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่ของเราเขากิน แล้วเขาต้องกินด้วยความทรมาน มันดูกินยากมากๆเลยเลยมีความรู้สึกว่ามันดูขม ดูคาว ดูไม่น่าจะอร่อย แต่รุ่นพี่ท่านนี้ก็บอกค่ะว่าพี่อยากให้หนูลองกินแค่ซองเดียวเผื่อรสชาติมันจะถูกใจ แล้วพี่แนะนำเลยว่ามันไม่คาวอย่างแน่นอน นุ่นก็เลยตัดสินใจลองกินค่ะ และพอที่บอกว่าได้ลองกินปุ๊บแค่ซองเดียว ด้วยรสชาติที่ต้องบอกเลยว่ามันหอมหวานอร่อย แล้วเราสามารถกินได้โดยที่มันไม่รู้สึกคาวเลย ก็เลยตัดสินใจบอกกับพี่ท่านนั้นค่ะ ว่าถ้าอยากหนูอยากที่จะกินให้มันเห็นผลเนี่ยหนูต้องกินยังไงบ้าง รุ่นพี่ท่านนั้นก็บอกค่ะ ถ้าอยากเห็นผลเร็ว พี่แนะนำเลยว่าให้กินสี่ซองต่อวันตอนท้องว่าง เป็นเช้าสองเย็นสองนุ่นตัดสินใจทำตามรุ่นพี่ท่านนั้นบอกค่ะ ผ่านไปหนึ่งเดือนกว่าๆใบหน้าของนุ่นเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแบบนี้ค่ะ ริ้วรอยเริ่มหายไป รอยสิวจางลง ใบหน้าที่เคยหมองคล้ำมันหายไปทำให้นุ่นมีความมั่นใจในสินค้าตัวนี้มากๆ แล้วก็แนะนำให้คนที่บ้านได้กินด้วย อยากบอกกับพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ว่าวันนี้เราทุกๆคนมีของดีอยู่ในมือ เรามีสินค้าที่ดีตอบโจทย์ มีคุณภาพ แล้วเชื่อมั่นเลยว่าถ้าเรานะคะเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ เราจะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเอง อย่าให้ชีวิตที่ดีอยู่แล้ว มาเป็นอุปสรรคขวางกั้นการมีชีวิตที่ดีกว่า เราทุกคนสามารถเติบโตได้ในแบบของเราที่ The Icon Group ขอบคุณค่ะ